ชื่อเล่นว่าหุยนะคะ ร้านของเรานี่เป็นแบบตำนานเลยเนาะชื่อร้านโภชนากรตลาดไฟฟ้าเมืองใหม่ ประมาณ 30 กว่าปีเป็นตำนานอะน่าจะ100 ปีแล้วค่ะอยู่ในเมืองหน้าโรงเรียนปรีชานุศาสตร์พี่ชายของพ่ออะค่ะขายอยู่ในเมืองชลตรงนี้เป็นพื้นที่เมืองใหม่มีร้านเราที่เปิดมาตั้งแต่แรกๆต้นทุนจากพ่อสืบทอดกันมาพ่อสอนเขาสร้างต้นทุนมาให้เราไงรสชาติของคนสมัยก่อนคนสมัยนี้กินที่นี่ก็จะนึกถึงตอนที่เราเรียนปรีชานุศาสตร์สมัยก่อนก็รสชาติเนี้ยอย่างเงี้ย หมูกรอบเพราะว่าหมูกรอบของบ้านเรามันเป็นโบราณแต่ที่เนี่ยใครสั่งหมูแดงก็จะต้องได้รวมมิตร เคยมีลูกค้าอายุ 80 กินตั้งแต่ 50 ตังค์อ่ะกินที่ร้านเนี้ยมากินร้านเนี้ย50 ตังค์อ่ะแล้วถามว่าแปรแล้วรสชาติเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนี่แหละเป็นอะไรที่แบบเรามีความภูมิใจตรงนี้ก็ฝากร้านโภชนากรตลาดไฟฟ้าด้วยนะคะ บายหุยลูกสาวของเรามีพวกไรเดอร์ด้วยนะคะ Grab Shopee LINE MAN แล้วก็รับทำข้าวกล่องนะคะเบอร์ 082-592-3647 ค่ะ